สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆคนโสดสนิทชาวลัคนาราศีกุมนะคะ Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักของเพื่อนๆคนโสดสนิทชาวกุมนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2567 นะคะ คลิปนี้เราจะใช้ไพ่ tarot ออราเคิลและโหราศาสตร์ไทยในการทำนายนะคะ แล้วก็เป็นการทำนายรวมค่ะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หยิบแต่สิ่งดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีต่อใจทิ้งไว้ตรงนี้นะคะแม่หมอเปิดไพ่บางส่วนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของพลังงานภาพรวมจาก Oracle กันก่อนนะคะ ว่าเดือนนี้คนโสดสนิทชาวกุมจะเป็นเช่นไรจะมีสถานการณ์อะไรบ้างไพ่ใบแรกมาเลยค่ะ Mid Heaven Mid <coughs> ค่ะ Mid Heaven ค่ะคือ จุดสูงสุดของเรือนชะตา จุดสูงสุดของภพของบ้านในพื้นดวงของเรา จุดที่คนมองมาเห็นเรานะคะ ภพเรือนนี้เขาเรียกว่าภพการงานหรือกรรมะในทางโหราศาสตร์ไทยเนาะเพราะฉะนั้นแสดงว่าคุณดูสิเห็นไหม O R O โถง การมีหน้ามีเกียรติมีเขาเรียกมีเกียรติมีหน้ามีตาทางสังคมเนาะ ดาวอะไรก็ตามที่ลอยอยู่ในเรือนนี้ คนภายนอกมองเห็นคุณ เจ้าบ้านเขาไปอยู่ไหน ตอนนี้เปิดเดือนมาเลยนะคะ เมษายนเนี่ย เจ้าบ้านเขาเนี่ยทับลัคนาคุณอยู่นะคะ แล้วก็ทับยาวๆค่ะ ดาวการงานเนี่ยโคจรทับลัคนาคุณนะคะ ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขนะคะ แล้วก็กุมคู่กับดาวศุกร์นะคะ ตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาเลย ซึ่งดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็น ดาวเจ้าเรือนพันธุแล้วก็ สุภะนะคะ ชื่อเสียงความสำเร็จของคุณเนี่ยเขากุมคู่กันมาตั้งแต่เดือนที่แล้วเนาะ ซึ่งเขาก็ได้ตำแหน่งใหญ่เนาะเหมือนกันนะคะ อุจจาวิราช เพราะจะแสดงว่าชื่อเสียงความสำเร็จนะคะ ครอบครัวนะคะ แล้วก็รวมถึงการงานและการเดินทางเพื่อนสังคมเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ก็จะยังโดดเด่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ในช่วงเดือนนี้ ทีนี้ เมื่อ วันที่2เมษาเปิดเดือนมาเนี่ยเดี๋ยวดาวศุกร์เนี่ยเขาก็จะโคจรเดินหน้านะคะ เข้าสู่เรือนการเงิน ซึ่งก็ได้เป็นตำแหน่งมหาอุดนะคะ สุภพันธุมหาอุด ในขณะที่ดาวการงานเนี่ย ยังกุมคู่กับดาวเสาร์คู่เสี้ยนศัตรูนะคะ 3 7 เป็นคู่ที่ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุทางการงานนะคะแม่หมอมองแบบนี้ เพราะว่าดาวอังคารที่ทับลัคคุณเนี่ยนะคะ Mid Heaven เนี่ยเขาอะ เขาเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนะคะ เสาร์เนี่ยเขาทับคุณมาตั้งนานแล้วเนาะบางท่านคุณทราบแล้วทีนี้ไพ่ต่อมาน่ะคือไพ่ Great Venture Adventure นะคะ Take a risk Venture forward คือการเดินไปข้างหน้าเห็นไหมชาวโสดคนโสดชาวกุมเหมือนกับตอนนี้เป็นช่วงเวลาของการพาตัวเองไปข้างหน้า ไปในที่มีหมายกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงอยู่แล้วนะคะลัคนากุมดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระราหูกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงกล้าพูดกล้าทำ <laughs> พออังคารทับเนี่ยมันก็เป็นคู่แห่งความกล้าได้กล้าเสียไง อันนี้คือเราก็กล้าตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมาแล้ว ก่อนหน้านี้ก็อาจจะแบบ พูดบ้างไม่พูดบ้างไหมกล้าบ้างไม่กล้าบ้างไหมเนาะแต่เมื่ออังคารพอมันดาวแห่งความกล้าค่ะทับตัวแล้วเป็นตำแหน่งใหญ่อะได้ตำแหน่งใหญ่แปลว่าอิทธิพลเขาเยอะไปคู่กุมคู่กับดาวเสาร์เนี่ยที่แปลว่า ก็ไปเกษตรอีกอะบางทีอะความกล้าเนี่ยเราต้องเลือกทิศทางในการกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงนะเหมือนถ้าคุณเป็นหัวหน้าคุณเป็นผู้นำคุณต้องพาตัวเองอะ พาแบบลูกเรือเนี่ยนะคะแบบถ้าคุณเป็นกัปตันอะคุณพาลูกเรือกำลังที่จะแบบ ล่องไปในมหาสมุทรเนี่ยคุณต้องรู้ทิศทางลมนะคะ <laughs> คุณต้องรู้ทิศทางลมคุณต้องดูพยากรณ์อากาศนะไม่ใช่ว่าคุณจะล่องลอยไปแบบไม่ดูอะไรเลยเนี่ยไม่ได้นะคะไม่งั้นมันจะเกิดอุบัติเหตุเห็นไหม37เนี่ยที่เจอกันอุบัติเหตุจากการทำงานคือ เรามองนะคะเรื่องเนี้ยตรงเนี้ย ตัวคุณเนี่ยคือราหูนะคะแล้วก็อยู่ในเรือนการเงินมานานแล้วนะคะแล้วไปเจอมีดาวพระพุธจรน้อยๆไปเป็นคู่วิวาทเนี่ย มาค้ามาคาเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการ ทะเลาะเบาะแว้งได้ด้วยนะคะอันนี้ไม่ใช่แค่คุณทุกลัคนาราศีอันนี้แม่หมอเตือนไปแล้วในคลิปเพราะฉะนั้นก็ยังคงต้องระวังอยู่นะคะ <coughs> ไพ่ประจำตัวของคุณเนี่ยเป็นไพ่ The Wheel หรือ Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะเป็นไพ่ใน ไปทิศทางบวกนะคะเนาะกงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะคะให้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างค่ะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่คำว่าการเปลี่ยนแปลงของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางบวกซะส่วนใหญ่นะคะแม่หมอเช็คดาวให้ดูแล้วทีนี้ ดาวของคุณเนี่ยมันจะไปกองกันอยู่ในเรือนการเงินเรือนตัวเองเรือนเพื่อนแล้วก็เรือนบ้านเรือนครอบครัวซึ่งเรือนเหล่านี้มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมันจะเป็นเรือนเขาเรียกเกี่ยวกับpersonal เนาะนะคะมันเหมือนเราจะโฟกัสไปที่ตัวของเราทีนี้เรื่องของการงานเนี่ยเนื่องจากดาวการงานทับตัวเนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบว่ากล้าเสี่ยงกล้าลงทุนเนี่ยนะคะแต่ถามว่าการเปลี่ยนแปลงในเดือนนี้เมษายนนะคะมีดาวขยับทั้งหมด6ดวงซึ่งถามว่าจะเล่าให้ฟัง detail เบอร์นั้นมันก็ไม่ใช่นะคะ <laughs> มันจะไม่พอนะคะเวลาแต่เราแชร์ให้คุณฟังเราจะมีการแทรกไปแบบ เป็นระยะนะคะเพื่อให้เห็นภาพว่าเฮ้ยเดือนนี้สิ่งที่มันโดดเด่นคืออะไรคะคนโสดทีนี้พอไปในเรื่องของความรักล่ะ เมื่อความรักเนี่ยดาวคู่ครองของคุณเขาดาวพระอาทิตย์เนาะเปิดเดือนมาเลยค่ะเขากุมคู่กับดาวประจำตัวของคุณในเรือนการเงินนั่นแปลว่าคนโสดสนิทเนี่ยนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสที่คุณจะได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งอยู่เหมือนกันนะ <laughs> นะคะพบเจออยู่แต่ว่ามันก็ยังเป็นอะไรที่ คุณ <coughs> เพราะว่า Wheel of Fortune เนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นไพ่ดีใช่ปะแสดงว่ามีโอกาสที่คุณจะพบเนื้อคู่เดือนนี้นี่นะคะเราเล่าให้ฟังก่อน <laughs> มันจะค่อยๆดาวจะค่อยๆเดินนะคะเขาจะค่อยๆเรียงแถวนะคะแล้วก็ ส่งนะคะใครสักคนหนึ่งมาให้เจอกับคุณ นะคะ อ่ะทีนี้เราไปดูกันก่อนแล้วว่าในอดีตเนี่ยคุณไปเจอกับความสัมพันธ์อะไรเราเห็นเด็กถือไม้นะคะ Queen of Cups 1ถ้วยแล้วก็ Lovers ถามว่าในอดีตความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยค่อนข้างดีนะดูจากหน้าไพ่นะน่าจะมีความโรแมนติกมีความลึกซึ้งมีการมองไปที่อนาคตร่วมกันด้วยซ้ำไปนะคะเพราะถ้าหนึ่งถ้วยเนี่ยแสดงว่าเฮ้ยแบบมีความรักมีความโรแมนติกอะนะคะ ทีนี้คู่ครองคนรักของคุณเขาคือดาวพระอาทิตย์เนาะคือเรือนราศีสิงห์นะคะแต่เขาจะเป็นราศีอะไรก็ได้แต่ว่าในเมื่อเราอ่านเนี่ยจะตั้งเรือนปัตตนิเนาะเรือนคู่เนี่ยคือสิงห์คือดาวพระอาทิตย์เพราะฉะนั้นเขาจะค่อนข้างเปย์ค่อนข้างคลั่งรักนะคะนี่พอเวลาเจอความรักเนี่ยคนนี้ก็จะค่อนข้างที่จะแบบทำให้เรารู้สึกแบบ มี passion อยู่เหมือนกันนะคะไพ่ Lovers เนี่ยมันมีทั้งความสุขอะนะคะ Lovers ทีนี้ไพ่ Lovers เนี่ยบาง ในความสุขนั้นนะที่แบบเฮ้ยเรากำลังมีความสุขอะแต่ว่าความสุขอาจจะทำให้เราแบบ เกิด ความทุกข์ได้เหมือนกันนะคะ ถามว่าความทุกข์จากเรื่องอะไรอะบางคู่บางคนอาจจะเป็นเรื่องของความหึงหวงหรือบางคู่บางคนอาจจะเป็นเรื่องของมือที่3นะคะแม่หมอขอขยายไพ่ Lover หน่อยค่ะ <coughs> มาแล้วหา Priestess เลย บางคู่บางคนอาจจะมีรักซ้อนเนาะหรือมีเรื่องของมือที่3เนี่ยเข้ามานะคะเป็นความสัมพันธ์ลับๆแล้วเราอาจจะไปเจอก็ได้เนาะนะคะประมาณนี้ บางคู่อาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้หรือว่าเขาเป็นเพื่อนกันนะคะประมาณเนี้ยหรือบางคู่บางคนเนี่ยอาจจะ High Priestess เนาะ เหมือนเขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยสถานะเขาบอกเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะอาจจะเป็นรักซ้อนอะไรอย่างงี้เนาะนะคะเนี่ยมันคุยแล้วแบบเหมือนเป็นเหมือนเพื่อนนะคะ feel เพื่อน เพื่อนที่มากกว่าเพื่อนอะไรประมาณนี้เนาะ3ถ้วยนะคะ อ่ะจะไม่เป็นไรค่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าเดือนนี้คนโสดสนิทชาวสิงห์เอ้ยขอโทษค่ะชาวกุมนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ใหม่ๆของคุณจะเป็นเช่นไร <coughs> มีไพ่4ไม้เท้านะคะมีคิงถือไม้มี The Magician มี8เหรียญนะคะแล้วก็มี3ดาบ แนวโน้มเดือนนี้นะคะความสัมพันธ์คนใหม่ๆเนี่ยเขาน่าจะมีความมั่นคงมากๆเลยเนาะเพราะดาวประจำตัวเขาได้ตำแหน่งค่อนข้างใหญ่ค่ะอุจจา วิราชนะคะเดี๋ยวกลางเดือนเนี่ยเป็นมหาอุดเลย มาเลย4ไม้ คิงมาเลยค่ะคิงถือไม้เป็นคนค่อนข้างขยันไม้เท้า represent งาน สิงห์เขาเป็นธาตุไฟเนาะก็คือไพ่ไม้เท้า คนคนนี้อาจจะเป็นเจ้าของกิจการเป็นผู้บริหารนะคะเป็นคนที่มีความมั่นคงในหน้าที่การงานหรือครอบครัวบางคนอาจจะเป็นเจ้าของกิจการได้นะคะทำ กิจการกงสีทำธุรกิจกงสีนะคะกับครอบครัว ไพ่8เหรียญเป็นคนที่ค่อนข้างขยันทำงานนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบเรียนค่ะเป็นคนเฉลียวฉลาดด้วยใน Magician นะคะเป็นคนที่มีความสามารถในการเจรจาทีนี้ เขาน่าจะเป็นคนรักการเรียนนะคะ คือ ดูจาก feel ประมาณนี้นะ คือ skill sales skill นักธุรกิจอะนึกออกไหมพอมันมีดาวพุธมาด้วย ทีนี้ พอเราตั้งลัคนาเนาะ นับไปเนี่ย ดาวดวงที่อยู่ในเรือนการเงินเนี่ย มันไปตกเรือนมรณะเขามรณะแปลว่าเงินของคนอื่น มันแปลว่า มรดกนะคะ มันแปลว่าเซ็กส์ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เขากำลัง work out เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวของเขานะคะ อาจจะมีการแบ่งสรรปันส่วนเรื่องของมรดกที่ดินไหมนะคะ หรือว่าธุรกิจที่เขาทำร่วมกันกับครอบครัวก็ได้นะคะ หรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะนะเป็นช่วงที่แบบกำลังแบบบริหารจัดการนู่นนี่นั่นอยู่ไพ่แปดเหรียญเนี่ยคือไพ่ routine job คือไพ่งานประจำคือไพ่ของคนที่เกิดความมั่นคงในหน้าที่การงานหรือธุรกิจที่เขาทำอยู่เนาะถ้าเกิดเขาไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจ นะคะ King of Wands ก็คือรับตำแหน่งใหม่ๆตำแหน่งใหญ่ๆเนาะดาวพฤหัสเนี่ย เดือนปี ดาวพฤหัสเดือนแม่หมอเป็นยังไงเนี่ยวันนี้นะคะดาวพฤหัสเนี่ยเดือนนี้เนาะสิ้นเดือนนะคะแต่ท่านทราบนะคะที่รับชม อัปเดตดวงดาวต่างๆจะทราบว่าดาวพฤหัสเนี่ยจะทำการโคจรย้ายราศีในวันที่30 เมษายน ซึ่ง <coughs> ของคุณเนี่ยเขาจะเข้าเรือนพันธุของคุณเนาะเรือนบ้านนะคะเป็นปฐมเกณฑ์ดีมากนะคะแต่ที่ของเขาเนี่ยชิ้นที่2ของเขาเนี่ยมันจะไปเข้าเรือนการงานของเขาแปลว่าเขาก็เลยอาจจะกำลังได้รับ เขาเรียกอะไร ได้รับตำแหน่งใหม่ๆนะคะเลือกขั้นเลือกตำแหน่งหรือว่าได้งานใหม่ด้วยก็ได้ ถ้าเป็น พนักงานในบริษัทเนาะหรือองค์กร สิงห์บางคนเนี่ยรับราชการนะคะ เนาะสิงห์บางคนรับราชการหรือไม่เนี่ยเขาอ่ะก็จะเป็นเจ้าของกิจการเลย แต่จากสถิติที่หมอเคยรู้จักนะคะชาวสิงห์เนี่ย เขาเป็นเจ้าของกิจการ <laughs> ส่วนใหญ่นะ ไม่รู้มีชาวสิงห์ มีชาวกุมภ์คนไหนคะที่แฟนเป็นเจ้าของกิจการบ้างไหมเป็นนักธุรกิจไหมหรือว่าเป็นแบบ ค้าขายออนไลน์นี่ก็ได้ทั้งหมดอะลองคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยนะคะว่าคู่เราเนี่ยแบบเขาทำธุรกิจอะไรเขาทำอาชีพอะไรอะส่วนใหญ่เขาเป็นความเป็นผู้นำไงความเป็นผู้นำเนี่ยบางครั้งบางคราวความเป็นผู้นำเนี่ยมันทำให้บางคนเป็นนักการเมืองเลยนะ คะคู่ของคุณเนี่ยเป็นนักการเมืองได้ <laughs> เป็นนักการเมืองนักปกครองอ่ะ นักการเมืองนักปกครองนักการเมืองท้องถิ่นพวกเนี้ยค่ะ เขาจะเป็นคนกล้าไงคนกล้าเนี่ยเขาก็จะชอบแบบอิสระเขาจะเป็นผู้นำอ่ะเขาไม่ชอบเป็นลูกน้องใครนะคะ ทีนี้ <coughs> มันมีไพ่สามดาบมาเพราะฉะนั้นแสดงว่าดาวพฤหัสเนี่ยกำลังให้ความโชคดีเขาไพ่มาสี่ใบเนี่ยไพ่ดีหมดเลยนะคะแล้วก็ไพ่สามแต่ไม่ไพ่สามดาบมาตัดน้ำหนักมาคานนิดนึงนะคะเพราะชิ่งสองเนี่ยดาวคู่ครองเนี่ยเขาไปเข้าเรือนมรณะ นะคะเนี่ยแสดงว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เพิ่งเจ็บเพิ่งตัดมาก็ได้เจ็บปวดไปเจอรักสามเศร้าเราสามคนมาก็ได้นะคะที่เรามาดูกันว่าถ้าเขาเข้ามาค่ะเขาจะ take action ยังไงบ้าง ณตอนนี้เนาะเปิดเดือนมาเนี่ยดาวประจำตัวเขากับดาวประจำตัวคุณเนี่ยไปเจอกันในเรือนการงานใช่ปะ และทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยก็คือพันธุใช่ปะพันธุสุภะ ไปเจอกัน แล้วก็มีดาวพุธที่รออยู่แล้วซึ่งคือดาวเจ้าเรือนปุตตะ และมรณะ ดาวศุกร์ที่สองของเขามันเป็นสหัชชะแล้วก็12 11 10แล้วก็การงานเรามองว่าคุณอาจจะเจอกันจากการงานได้นะเนี่ย นะคะการงานการที่คุณ บางคนอาจจะมีการขยับขยายธุรกิจขยับขยายสาขาค่ะสำหรับเพื่อนชาวกุมเนี่ยขยับขยายธุรกิจขยับขยายสาขาแล้วได้เจอกันนะคะจากการงานนะคะ หรือการเดินทางไกลได้คือเดือนนี้มันค่อนข้างโดดเด่นนะเรื่องการงานของคุณ มันเลยทำให้แม้ว่าดาวมันจะไปกระจุกอยู่เรื่องการเงินของคุณแต่การที่เราจะได้เงินมางานมันต้องเด่นก่อนนึกภาพออกไหมไม่งั้นงานไม่เด่นเงินก็ไม่มาเพื่อนๆถูกต้องไหมถ้าเราบอกตามแฟกต์นะคะตามความจริงเพราะฉะนั้นแสดงว่าโอเคเงินมันมาเยอะเพราะงานคุณมันเด่นไงงานทับตัวเป็นอุดอะนะคะ เพราะฉะนั้นทีนี้คนนี้คุณจะเจอจากการทำงานได้นะคะ คุณจะเจอจากการทำงานหรือการเดินทาง Great Adventure Take a risk venture forward คือการที่คุณอาจจะกำลังมองว่าเฮ้ยจะแบบขยายสาขายังไงดีจะไปลงที่ไหนดีนะคะแล้วในระหว่างการเดินทางนั้นผู้คนผู้นี้นะคะคนนี้คุณจะเจอกันจากเขาเนาะเพราะไพ่มันขึ้นมาแบบไพ่งานค่ะค่อนข้างเด่นมากในเดือนนี้ คุณจะเจอเขาจากการเดินทางคุณเจอเขาจากการทำงานนะคะ ค่อนข้างเด่นนะคะตรงนี้ Knight of Pentacles ค่ะ The Lover 4ไม้มาอีกแล้วค่ะ2เหรียญ โอ้ Wheel of Fortune อ่ะมาเลยจ้ะ <coughs> ถ้าเขาเข้ามาเขา take action ยังไงนะคะ เรามองว่าเขาค่อนข้าง กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกนั่นคือ keyword ของเขาเนาะทีนี้ <coughs> ในการตอนนี้มันเดือนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงของเขาค่อนข้างเยอะเราเลยมองว่าคนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ ทำงานหนัก <laughs> แล้วก็อุ้ยมั่งคั่งคุณขาอุ้ยเริ่มต้นงานใหม่นะคะเจสอ่ะเรามองว่าเต็มที่นะความสัมพันธ์นี้มันจะค่อยๆดีคุณคุยกันได้เลยนะคะถ้าคุณเจอมันเหมือนกับเป็นคู่ที่มา support นะคะ มา support ในด้านการงานให้กับคุณนะคะ พอวันที่13เมษายนดาวอาทิตย์ดาวคู่ครองของคุณเนี่ยนะคะจากที่กุมคู่ของคุณในเรือนการเงินใช่ปะเขาจะโคจรเข้าเรือนสหัชชะที่แปลว่าการเดินทางเรามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้าคุณเจอตอนแรกนะคุณคุยนะคะและมันมีโอกาสที่คุณจะได้เดินทางมาเจอกัน นะคะเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เดินทางมาเจอกันซึ่งพอ 13 เมษายนคือวันสงกรานต์ใช่ปะดาวอาทิตย์เนี่ยจะไปเจอกับดาวพฤหัสนะคะ เป็นคู่มิตรใหญ่ให้โชคให้ลาภเจอกับดาวศุกร์คู่ทรัพย์คู่โชคโหเพื่อนๆชาวกุมภ์คนโสดสนิทเดือนนี้เป็นเดือนที่ปังมากสำหรับคุณบ้านต้องมารถต้องมาแล้วนะพันธุ ไป พันธุ ของคุณอ่ะมันไปกระดุมพระโอเค เรามองว่ามันจะมีโอกาสนะคะที่ความสัมพันธ์นี้ ไพ่เดย์ใหม่เพิ่งตกใจหมอใครความไม่ฟัง เรามองว่าช่วงแรกยังคุยกันอยู่แหละอ่ะก็ธรรมดาเราเจอกันเนาะแต่ว่าเมื่อคุณถูกใจเมื่อคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่นะคะไพ่ Lovers คุณอาจจะต้องดูหน่อยนะคะเพราะว่าเขาอาจจะเจ้าชู้นิดนึงก็ธรรมดานะคะเขาโปรไฟล์ดีค่อนข้างโปรไฟล์ดีนะคะ แต่ว่าไพ่ Lovers เนี่ยบอกว่าโอเค ช่วงแรกอาจจะเป็นคนคุยกันนะคะ แต่ว่าเมื่อมันเกิดความ มั่นใจเลยบางอย่างเพราะสิ่งเขาต้องมั่นใจเนาะถ้าเกิดความมั่นใจอะไรบางอย่างความสัมพันธ์นี้มันจะเปลี่ยนแปลงทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็อาจจะมีโอกาสนะคะที่จะได้ ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงสิมันจะมีการขยับขยายนะคะพัฒนามากขึ้นแล้วก็อาจจะมีการแบบอุ้ยมาเจอนะมาเจอหรือพาไปเจอครอบครัวด้วยซ้ำไป เรามองนะคะว่า คนคนนี้เนี่ยจะสามารถที่จะ support คุณในเรื่องของการงานหรือธุรกิจของคุณได้ด้วย นะคะ support ในเรื่องของธุรกิจหรือครอบครัวของคุณได้ด้วยนะคะหนึ่งไม้ไพ่ครอบครัวเนาะไพ่ของคนทำงานหนักไพ่ของคนความเป็นผู้นำไพ่ของคนขยันทีนี้ ไพ่เดมันคือการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็แม่หมอจะเล่าให้ฟังว่า <coughs> เดี๋ยวนะคะเปิดต่อ เขาค่อนข้างโฟกัสไปที่แบบอุ้ยไพ่เหรียญมาหมดเลยเขาค่อนข้างโฟกัสไปที่การเก็บเงินการทำงานมากๆค่ะทีนี้ชิ่งที่2เนาะดาวพฤหัสเนี่ยสิ้นเดือนเขาจะโคจรเข้าเรือนพันธุคุณใช่ไหมความโชคดีลาภผลความสำเร็จอะเข้าประตูบ้านอะตีเข้าโกแล้วนะคะเนาะดาวพฤหัสเขาคือดาวลาภะของคุณคือเพื่อนคือลาภของคุณมาที่บ้านเลยอะค่ะ ดาวพฤหัสคือดาวการเงินของคุณมาที่บ้านเลยอะนึกออกไหมทีนี้พอชิ่งที่2ของเขาเนี่ยมันแปลว่าเขาเข้ามันไปเข้าเรือนการงานเขาไง แปลว่าเขาก็จะปังงานอ่ะมันไพ่งานขึ้นมาหมดเลยนะคะในเรื่องงานอ่ะเขาอาจจะได้รับตำแหน่งใหม่โยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี้ยเรามองนะคะว่าถ้าคุณเจอกับคนคนนี้นะคะในช่วง เดือนนี้จะเป็นคนที่เข้ามา support ช่วยเหลือเราเกื้อกูลเหมือนเป็นคู่ บุญคู่บารมีคู่ที่แบบ มาช่วยกันทำมาหากินนะถ้าเราพูดแบบภาษาแบบ ทั่วไปนะคะแบบช่วยกันทำมาหากินช่วยกันก่อร่างสร้างตัวเนาะ นะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะที่มาเด่นนะเมษสิงห์ธนูนะคะแล้วก็มีชาวมิถุนนะคะมีชาวมิถุนมีชาวธนูอ่ะ อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมได้นะคะรวมถึง มีชาวธาตุดินก็เด่นอยู่เหมือนกันนะ energy ของเขานะมีดินมีดินมีไม้มีดินมีไฟมีลม <coughs> มันก็อาจจะเป็นช่วงที่ตัวเขาก็กำลังขยับปรับเปลี่ยนเนาะนะคะก็ค่อนข้างขยันและมี passion นะคะ มาเขาดูเหมือนจะลังเลอยู่เนาะแต่ว่า The Lover จะแสดงว่าโอเคเราจะรู้สึกมีความสุขอะนะคะเราจะรู้สึกมีความสุขอะ ในวันที่ 23 เมษายนดาวอังคารดาวการงานที่ทับลัคนาคุณนะคะจะขยับเข้าเรือนการเงิน นะคะ และได้ตำแหน่งได้จุลจักรนะคะ ทีเนี้ย อังคารเขาก็จะไปเจอดาวพุธดาวราหูเนาะดาวศุกร์คู่มิตร เนี่ยแหละนะคะก็จะเป็นช่วงที่ เรารู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะ มีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยอะนะคะวิวพระจุลและในพื้นในดาวด้วยเนาะที่แม่หมอ ทำ รีเสิร์ชมาก่อนคือ ตอนนี้ดาวมันที่ทำแบบเขาได้อุดมนรเกณฑ์ให้กับคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปฐมเกณฑ์อะไรเอ่ยนะเพื่อนๆและที่27 เมษาเนี่ย นะคะดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนการเงินจะโคจรเข้าเรือนสหัชชะเป็นปฐมเกณฑ์มาทำให้เราเนื้อหอม <laughs> นะคะไปเจอกับดาวคู่ครองของคุณในเรือนสหัชชะเพื่อนฝูงสังคมและดาวพฤหัสอ่ะ นะคะในช่วงวัน27นะ23 27พวกนี้นะคะไปปลายเดือนพวกนี้โอ้เนื้อหอมเนื้อหอมสุดนะคะ หาเพื่อนกำลังตามหาคนที่มีความเป็นผู้นำค่ะเป็นคนมีความมั่นคงแล้วก็เป็นคนกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกเป็นคนที่กำลังมองหาความสัมพันธ์ที่มั่นคงด้วย นะคะ ความสัมพันธ์นี้ตอบโจทย์เนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมีความสุขนะ ขอดูพลังงานเอาคำค่ะ พลังงานเอาคำนะคะมี4เหรียญ3ไม้2ดาบควีนถ้วยแล้วก็ควีนถือไม้ เป็นช่วงที่ตัวของคุณเนี่ยเอาจริงๆนะตอนนี้ดาวในกระดาน10ดวงเนาะมันมีดาวหลายดวงมากที่เดือนนี้ รวมถึงดาวพฤหัสนะคะ รวมถึงดาวพฤหัส ที่ไม่ว่าจะย้ายหรือไม่ย้ายก็ตามณตอนนี้ยัง ให้ตำแหน่งพิเศษกับคุณ ถึงเขาย้าย30 เมษายนนะคะเข้าเรือนพันธุก็เป็นปทุมเกณฑ์คือเนื้อหอมปทุมแปลว่าดอกบัวนะคะผู้ใหญ่มาบ้านนะคะขึ้นอยู่กับดาวพื้นดวงส่วนบุคคลของคุณด้วยว่าดาวตั้งรับเป็นดาวคู่มิตรหรือคู่ศัตรู ดาวพฤหัสในพื้นดวงเดิมคุณได้มาตรฐานอะไรและในนวางจักรได้มาตรฐานดีไหมถ้าภายนอกดีนึกออกไหมนะนี่คือสิ่งที่จะขยายความว่า ดาวตอนนี้มารุมมาตุ้มอยู่ในเรือนที่ดีเรือนการเงินเอ่ยผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนสังคมชื่อเสียงความเสียหน้าที่การงานของคุณเนี่ยมันมาเต็มคุณโกยเงินเลยนี่4 เหรียญ นะคะ แต่ไพ่ที่บ่งบอกถึงความนิ่งไพ่ที่บ่งบอกถึงความเหงาไพ่ที่บ่งบอกถึงความลังเลใจยังคงมาเนื่องจากอะไรคะคนโสดสนิทชาวกุมดาวเสาร์ยังคงทับลัคนาคุณและในช่วงวันที่22 เมษายนเนี่ยนะคะประมาณกลางเดือนเนี่ยพระเกตเนี่ยเขาโคจรเข้ามาทับลัคคุณด้วยพระเกตคือตัวกระตุ้นพระเกตคือ adverb ขยาย adjective อีกทีนึงพระเกตคือ สิ่งที่มาทำให้มันเกิดดาวดวงนั้น ทำงานเยอะๆดาวเสาร์อะทับลัคคุณอยู่ ดาวเสาร์มาจากเจ้าเรือนวินาศ วินาศคือเบื้องหลังวินาศคือเก็บตัว ปลีกวิเวก และดาวเสาร์แปลว่าคิดมาก ดาวเสาร์แปลว่าลังเลใจ ดาวเสาร์เท่ากับความลังเลใจดาวเสาร์เท่ากับความคิดอะไรวนๆดาวเกตคือเก่าคิดเรื่องเก่าๆพยายามมันเลยทำให้คุณเกิดความลังเลใจหรือหยุดชะงักได้ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ไหมนะคะอันนี้คือสิ่งที่บางคนอาจจะยังมีคนที่คุณยังรักหรือคุณรู้สึกดีๆอยู่ในใจหรือถ้าไม่เป็นเช่นนั้นเนี่ยโอเคคุณมองหาความสัมพันธ์ใหม่ๆใช่เพราะอะไรเพราะว่าตัวของคุณเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะคะในส่วนของเรื่องราวหมายถึงเรื่องราวเนี่ยดาวและดวงเนี่ยช่วยคุณทำงานช่วยคุณหมายถึงดาวเขา working for you นะคะแต่ตัวของคุณน่ะ ตัวของคุณโอเคคุณโฟกัสเรื่องเงินใช่แต่ดาวเสาร์เนาะที่บอกเขาทับรักคุณเนี่ยมันทำให้คุณนึกยังนึกถึงยัง แบบเฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งเดินดาวเสาร์คือแบบหยุดก่อนอย่าเพิ่งขยับ ดาวเสาร์คือข้อจำกัดนะคะเนี่ย มันจะมีความไม่มั่นใจในใจลึกๆไหมบางคนเนาะแต่โอเค หรือบางคนอาจจะยังนึกถึงคนเก่าๆไหมถ้าไม่นึกถึงคนเก่าๆก็ยังไม่กล้าเปิดใจ ไม่ใช่ไม่กล้านะอยากเปิดใจแต่ขอดูก่อนขอดูท่าทีก่อน Queen of Wands คนที่เข้ามาใหม่ขอดูซิจะมาไหมไหนจะเป็นคนยังไงขอใช้เวลาในการพิสูจน์หน่อย นะคะ แต่ในเดือนนี้คนที่เข้ามาเนาะก็ต้องบอกเลยว่า ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเขาทำมุมโยกนะคะกับลัคนาคุณ ก็โห ดาวหลายดวงเลยสหชาเพื่อฝูงสังคมการเดินทางการติดต่อ communication ถ้าคุณพูดดีๆนะเงินมาเลยเพราะคุณพูดแล้วคุณได้เงิน นะคะดาวการงานมันเข้าเรือนกันมันสลับเรือนกันเนี่ยค่ะการพูดคุยการเจรจาการเงินอะไรพวกเนี้ย เขาคอย support เรา นะคะ เงินเต็มกระเป๋าเดือนนี้ นะคะถ้าพื้นดวงเดิมไม่เสียนะ <laughs> การเงินมันก็ขึ้นอยู่กับมันต้องมีพูดบอกว่าถ้าพื้นดวงเดิมแต่ละคนเนี่ยนะคะดาวการเงินเด่น โกยได้แต่ละคนไม่เท่ากันบางคนค่าใช้จ่ายเยอะมีมาให้แต่ใช้จ่ายเยอะใช้จ่ายไปกับบุตรบริวารครอบครัวลูกหลานภายในบ้านนะคะมีให้เราต้องแก้ไขมีให้เราต้องจ่ายไปโอเคดาวมากองเยอะก็แปลว่าเฮ้ยหาเงินได้เยอะแต่ก็จ่ายเยอะเหมือนกันจ่ายไปการเดินทางจ่ายไปกับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนะคะ เหมือนบางคนนะเงินเข้าเยอะแต่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันแบบมันเก็บไม่อยู่เลยอะ บางคนแบบเอ้ยเงินเข้าเยอะแล้วมันไปไหนหมดเลยนึกออกไหมบางทีบางคนก็มีค่าใช้จ่ายเยอะจริงๆนะคะแม่หมอมีรุ่นน้องท่านหนึ่งนะคะเขาทำธุรกิจส่วนตัวซึ่ง เขาก็หาเงินได้เยอะแล้วก็กำลังแบบรุ่งเรืองมากเลยค่ะธุรกิจของเขาตอนนี้นะคะเป็นที่รู้จักแล้วก็ลูกค้าเข้าเยอะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยก็มีเหตุที่เขาต้องจ่ายเงินให้กับครอบครัวดูแลครอบครัวนะคะแล้วก็หลานเขาไม่สบายเนาะป่วยนะคะเป็นโรคแบบค่อนข้าง รุนแรงอยู่เหมือนกันนะคะประมาณนี้อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะไม่ใช่ทุกคนบางคน support ลูกหลานบุตรบริวารหรือถ้าไม่มีคือลูกน้องแก้ไขปัญหาให้ลูกน้องลูกน้องมายืมเงินเร็วนี่นึกออกไหมเพราะฉะนั้นก็แบบ ก็ save ตัวเองด้วยนะคะเนาะเรื่องการเงินคือเงินมันดีแหละแต่ว่าเราอาจจะใช้ไปกับครอบครัวก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวกระดุมพระนะสิ้นเดือนดาวพฤหัสยกเนี่ยดาวการเงินดาวพฤหัสเป็นดาวการเงินของคุณเข้าเรือนพันธุแปลว่าจ่ายไปกับที่บ้านก็ได้นะคะแต่ว่าลาภผลมันก็มาเช่นเดียวกันน่ะ นะคะก็ save เงินได้นะคะ ประมาณนี้เนาะเนี่ยการเริ่มต้นใหม่ นะคะหนึ่งไม้เป็นจุดพลิกจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งเดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างมีความสุขนะคะ energy ไพ่ที่ออกมานะขอเพียงแค่อย่าให้เราคิดมากเราอย่าคิดมากเราอย่าคิดเรื่องเดิมๆนะคะ แล้วคุณก็จะได้รับความสุขอย่างเต็มที่ที่เรื่องของความรักเนาะคนโสดสนิทก็มีโอกาสนะคะที่คุณเนี่ยจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ วันนะคะถ้าคุณแบบ <coughs> คุณอาจจะไม่รีบอะแม่หมอมองแบบนี้นะ <laughs> คุณอาจจะคุยอะแต่คุณไม่รีบนะคะมันก็มีโอกาสที่คุณจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ ก็คุยกันไปนะแต่จริงไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่คีนะไพ่คีบอกว่า ไม่ใช่คือลัคนาราศีกุมเนี่ยเป็นคนค่อนข้างเฉลียวฉลาดนะคะมีปฏิภาณไหวพริบที่ดีถ้าดาวประจำตัวไม่เสียไม่ตกเรือนเสียนะ บอกเลยว่าราหูนะคือความเฉลียวฉลาดความพลิกแพลงนะ Queen of Wands เนี่ยคือ Queen of Wands เนี่ย ฉลาด เป็น feel นักธุรกิจได้เลยนะคะมีไหวมีพริบชิงไหวชิงพริบ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเหมือนคุณ ตัวของคุณเองเนื้อหอมด้วยนะคะโดยเฉพาะสิ้นเดือนเป็นนะคะศุกร์เป็นปฐมเกณฑ์ให้เนี่ยโยกลัคนามาทำให้ตัวของคุณเนี่ยมีเสน่ห์ซึ่งคุณเองเนี่ยอาจจะอยากที่จะเลือกไหม นะอาจจะแบบมีมากกว่าหนึ่งก็ได้ที่เข้ามานะคะมาจากเพื่อนมาจากสังคม มาจากเพื่อนมาจากสังคมได้นะคะ แล้วก็ที่บอกว่าการงานเนี่ยจะทำให้เราเจอ เราอาจจะดูไปก่อนนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าโอเคเราดูเราก็ มันก็โอเคแหละที่เราจะต้องดูไหมเนาะเราก็ดูไปก่อนคุยไปก็ได้นะคะ บางคนอาจจะชอบเขาแหละแต่เก็บไว้ในใจ <laughs> นะคะ แต่มันก็เป็นอีกเดือนหนึ่งค่ะที่คุณจะได้รับความสุขนะคะ แล้วก็จะบอกว่าสละโสดไหมมันก็ไม่ถึงขั้นสละโสดหรอกเนาะก็ดูไปก่อนนะคะ แต่ถ้าใครแบบโอเคเจอสุขใจแล้วแบบ นี่นั่นนู่นเลยค่ะ ก็แล้วแต่เลยจ้านะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆคนโสดสนิทชาวกุมนะคะ เป็นอีกเดือนหนึ่งที่ค่อนข้างดีสำหรับคุณค่ะ อิทธิพลของดาวหลายดวงที่ทำงานช่วยดวงชะตาเราอยู่เนาะนะคะ ก็ขอให้เป็นปีอีกปีหนึ่งค่ะที่ชาวกุมนะคะ มีความสุขค่ะแม่หมอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆคนโสดทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนได้รับข้อความไม่ดีต่อใจแม่หมอต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่คือการทำนายรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กันด้วยนะคะ ท่านไหนต้องการปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์ดีมาได้เลยค่ะรายละเอียดช่อง description ด้านล่างใต้คลิปนะคะแม่หมอแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ด้านบนมีโปรโมชั่นค่ะ คลิกเข้าไปรับชมได้เลยนะคะ ทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก็ได้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ